ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็กลับมากับ Ep.2 นะครับ จะไปบุกฟาร์มลุงเก๊านะครับ วันนี้คลิปนี้ก็เป็นคลิป EP ที่ 2 นะครับ บุกฟาร์มสิงห์ญี่ปุ่นของฟาร์มลุงเก๊านะครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอลุงแกมารับ แป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องนั่งรถลุงเข้าไป เพราะว่าต้องมาจอดรถที่วัด บางเสาธงนะครับ ที่จรัญ19นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับผม
เกือบจะล้ม แต่ยังคงฟื้นลุกยืนอีกครั้ง ภายในใจเรียนรู้ปัญหา จากแผลที่เกิด ฉัน จะไม่ยอมแพ้แม้ว่าวันนี้ไม่ใช่ของ
ไอ้ชุดเนี้ยมันได้เปอร์เซ็นต์ไอ้นี่ขนาดเกรดบีมันก็ได้เยอะนะเนี่ยได้ขนาดนี้
ครับ
เกรดเอตอนเนี้ย โดยเฉลี่ยแล้วนะมันได้300กว่า
แม้ว่าใจจะแหลกสลายหมดความหวังความตั้งใจ กับปัญหาในใจที่ท้องเข้ามา แม้ ต้องลงจะยืนอีกพันครั้ง ก็เชื่อว่าสักวัน ต้องเป็นของเรา เจ็บซ้ำๆ แต่จะไม่ยอมให้ใครมือขวางแม้เส้นทางต้องมีความ ฉัน จะไม่ยอมแพ้แม้ว่าวันนี้ไม่ใช่ของฉันยังคงมีอีกหลายวันซึ่งวันนั้นจะเป็นของฉัน วันนั้นจะเป็นของฉัน ฉันจะไม่ยอมแพ้แม้ว่าวันนี้ไม่ใช่ของฉัน
โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ วันนี้ที่ไปดูฟาร์มลุงเก๊ากันกับ EP 2 ของผมนะครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆสนใจปลาตัวไหน หรือว่าอยากได้ปลาตัวไหนไปเลี้ยงต่อ หรือว่าจะธุรกิจการขายปลาอะไรยังไง หรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนในการเลี้ยงปลา หรือว่าอยากจะสอบถามติดต่อคุยกับผม หรือว่าคุยกับลุงเก๊า ก็ยินดีครับผม เดี๋ยวผมจะเขียนคอนแทคไว้ให้ข้างล่างนะครับผม แล้วยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ติดตามคลิปของเราแล้วก็ฟาร์มปลาลุงเก๊าแล้วก็ของผมด้วยนะครับผมยังไงก็ผม ขอขอบคุณมากครับผมครับ สวัสดีครับ